รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการณสยามนะครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยทุกๆวันจันทร์ แปดโมงครึ่งทางช่อง เอ็น บี ที อยู่กับผมแค่มณฑลดำเนินรายการครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณชุมชนวัดหัวถนนนะครับซึ่งที่นี่เป็นการผสมผสานระหว่างชาติพันธุ์หลากหลายเชื้อชาติได้อย่างลงตัวอย่างเช่นคนไทยคนจีนและก็คนลาวนะครับและจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นบริเวณด้านหน้าของวัดหัวถนนซึ่งเป็นวัดเก่าแก่กว่าสองร้อยปีและที่สำคัญจุดแห่งนี้นะครับเป็นจุดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับใช้เป็นการตั้งฐานทัพในการต่อกรกับข้าศึกเมื่อครั้งอดีตเรียกว่าเป็นการตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเลยก็ว่าได้และภายในวัดหัวถนนแห่งนี้นะครับเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าสองร้อยปีนั่นก็คือองค์หลวงพ่อติ้วนั่นเองครับซึ่งในวันพรุ่งนี้สิบเก้าเมษายนจะมีพิธีสำคัญก็คือพิธีนมัสการหลวงพ่อติ้วใครที่นะครับอยากจะมาร่วมพิธีสำคัญแบบนี้ก็เชิญได้เลยนะครับที่วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับแต่ว่าช่วงแรกของรายการมีอะไรที่น่าสนใจต้องไปติดตามได้ในช่วงณสยามครับ
ณสยามช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดยสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมวัดหัวถนนจังหวัดชลบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก สาม สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง น้ำดื่มสะอาดตราน้ำหนึ่งอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด สาม แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หก
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับและจุดที่อยู่ในขณะนี้ก็คือบริเวณพิธีอัญเชิญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับมาประดิษฐานณหอจดหมายเหตุโรงทานที่วัดบางเดื่อแห่งนี้ตั้งแต่เช้าก็มีผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์ท่านนะครับเดินทางมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศนะครับว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างในพิธีอัญเชิญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาประดิษฐานที่วัดบางเดื่อแห่งนี้ครับ
และในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินทรงโปรดได้ยินลูกวิงวอนเสด็จมาสโมสรสันนิบาต
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งผู้ที่ให้ความศรัทธาต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับนั่นก็คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกศรัทธาต่อพระองค์ท่านอย่างไรบ้างครับ
ความจริงศรัทธาพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในอดีต แต่ว่าที่มาของพระเจ้าตากเนี่ยคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังเหตุการณ์สึนามิเนี่ยได้มีโอกาสเจอท่านเจ้าคุณพระเทพโพธิวิเทศพระธรรมทูตอินเดีย ซึ่งท่านเนี่ยบอกว่าห้ามเลิกทำงานภาคใต้ คือเราจะเสียดินแดน แล้วท่านก็ตอบว่าให้บูชาพระเจ้าตากคู่พระนเรศวร ที่ตอนส่วนตัวเนี่ยจะห้อยพระนเรศวรตั้งแต่เด็ก ตอนนั้นก็เลยตามว่าทำไมต้องเป็นพระเจ้าตาก สรุปว่าจากการที่พอเริ่มท่านเริ่มบอกเนี่ยเราก็ได้เริ่มเจอจุดต่างๆ
ครับ
พระเจ้าตากคือพระมหากษัตริย์ที่คนไทยลืม จริงๆแล้วทรงเสียสละอย่างยิ่งแห่งแผ่นดินนี้ ความเสียสละอย่างแรกเนี่ยคือสละราชสมบัติ ทั้งๆที่จริงๆมันคือตำแหน่งที่สูงสุดมากประมาณนั้นนะคะ เพื่อให้เมืองไทยรอด อันที่สองที่เห็นมากๆเลยก็คือ เป็นผู้ที่มาจากคนไทยนะคะ มา มาจากสามัญชน แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือมาแก้ปัญหาประเทศเหมือนตอนนี้เลยค่ะ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยที่เป็นอะไรของพระเจ้าตากเนี่ยถูกลืม ก็เลยมองว่าทำอย่างไรที่จะให้คนไทยเนี่ย เรียนรู้ประวัติศาสตร์และก็ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน พระเจ้าตากคือพระมหากษัตริย์ผู้ผู้ทรงทำคุณูปการกับแผ่นดินนี้นั่นเลยเป็นที่มาค่ะที่เชื่อมา
ครับครับขอกราบขอบคุณครับผม
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหนึ่งท่านที่เป็นโต้โผหลักของเรานั่นคือนั่นก็คือพันจ่าอากาศเอกสุรศักดิ์วิศิลาหรือว่าพี่หนุ่มบางเหนือเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในพิธีวันนี้ครับพี่หนุ่ม
ครับผม ครับผมฮะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะครับผมที่ได้มาร่วมพิธีอัญเชิญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านมาประดิษฐานไว้ในหอจดหมายเหตุซึ่งเป็นสิ่งที่ที่คนไทยเราเนี่ยควรตระหนักถึงอย่างที่ท่านได้กล่าวมาเมื่อกี้ว่า ท่านเป็นบุคคลที่สังคมต่างให้ ความนับถือในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ย เรื่องของความศรัทธาก็เหมือนกันนะครับผมว่าหากเรามีสติ ใช้ควบคู่กันไปนะครับเราก็จะสามารถเนี่ยดำเนินตามรอยทางของพระองค์ท่านทุกๆพระองค์ได้เพื่อ ตอบแทนพระคุณแผ่นดินครับ
ใช่
ครับ
วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกภูมิใจมากที่สุดนะครับเพราะว่า
ครับ
ผลงานที่ ออกแบบมาแล้วก็ทำมาในช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ
นอกเหนือจากความภูมิใจแล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมครับว่าใครที่อยากจะมากราบสักการะพระองค์ท่านเนี่ยยังไงได้บ้าง
เอ่อ ครับ
ครับ
ก็เรียนเชิญนะครับประชาชนทุกคนที่มีความสนใจนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะชนรุ่นใหม่ นะครับ ก็มาดูประวัติศาสตร์ไทยเราคนรุ่นแต่ก่อนเราเนี่ยเขายากลำบากแค่ไหนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับสองบุคคลสำคัญนะครับที่ร่วมมือกันนะครับทำให้พิธีอัญเชิญพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับมาประดิษฐานที่หอจดหมายเหตุโรงทานณวัดบางเดื่อสำเร็จรุ่ล่วงไปแล้วนะครับสองท่านสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับบรรยากาศในพิธีวันนี้ครับ
วันนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามที่ได้
ครับ
ตั้งใจวางแผนไว้ทั้งหมดนะครับ เริ่มตั้งแต่เวลาศูนย์สาม เก้านาที
ครับ
ตีสามกับเก้านาทีเนี่ยก็เป็นพิธีในการ อัญเชิญนะฮะก่อนอัญเชิญเราก็มีการบวงสรวงตามขั้นตอนของวิธีพราหมณ์นะครับ
ครับ
แล้วก็พอได้เวลาตีสามกับเก้านาทีก็เคลื่อนขบวนจากโรงหล่อพุทธมณฑลสายห้า
ครับ
เราวิ่งเข้ามาตามสายหลักเลยนะครับเข้า บรมราชชนนีนะครับก็ ผ่านสะพานพระรามแปด ผ่านราชดำเนินพระรูปทรงม้านะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเข้าวิภาวดีก็มาถึงวันนี้ก็ถือว่าทุกขั้นตอนเนี่ยทำได้อย่างสมพระเกียรตินะครับ
ครับ ครับ
มาถึงที่นี่ก็เริ่มต้นจากพิธีพราหมณ์เรามีประธานทั้งหมดสี่ท่านวันนี้นะครับตั้งแต่พลเอกวสินทร์สาริกภูติท่านเป็นประธานมูลนิธิสมเด็จเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วก็พลเอกนฤทธิ์ปทุมสุวรรณผู้บัญชาการกองเรือยุทธการก็เป็นประธานในการบวงสรวงเรือนะครับเห็นได้ว่าเรามี
ครับ
ทั้งเรือมีทหารเอกแล้วมีพระองค์ท่าน แล้วก็ผู้ว่าการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เป็นประธานอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็พลอากาศเอกสุทธิพงศ์ อินทรียงนะครับท่านก็เป็นประธานเรื่องบูชาฤกษ์นะครับก็จะมีขั้นตอนรายละเอียดค่อนข้างค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับภายใต้
ครับ นานมากเลยครับ
อากาศ อาจจะร้อนอบอ้าวนะแต่ทุกคนก็มาด้วยความศรัทธาพระองค์ท่านจริงๆนะครับ
ครับ
หลังจากพิธีสงฆ์นะครับก็เป็นการกล่าวถวายเรือถวายอาคารเป็นของพระองค์ท่านนะครับนอกจากนี้แล้วก็มีเรื่องของ การกล่าวราชสดุดีโดยพลเรือเอกวสินทร์นะก็ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะที่มีผู้คนมาร่วมงานของพระองค์ท่านมากมาย ก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน
ครับ
แล้วก็มีความสุขที่วันนี้ประชาชนชาวไทยให้ความสนใจในเรื่องของพระองค์ท่านมากขึ้น
ครับ
ซึ่งเรื่องราวของพระองค์ท่านณวัดบางเดื่อเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ก็อยากจะขอให้ประชาชนคนไทยที่สนใจเรื่องทั้งพระพุทธศาสนา แล้วก็เรื่องของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอเชิญชวนให้เข้ามาที่วัดบางเดื่อ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่มาร่วมพิธี เพราะว่าเราเป็นคนบางเดื่อ
ครับ
แล้วมีวันนี้มีแขกมามากมาย ก็ดีใจ แล้วก็อยากเชิญชวนให้ผู้ประชาชน ที่ศรัทธาสมเด็จพระเจ้าตากสินมาสักการะ
ครับ
ที่วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้
คุณผู้ชมครับผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับพิธีอัญเชิญพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาประดิษฐานณหอจดหมายเหตุโรงทานณวัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งแต่ช่วงเช้านะครับมีผู้คนที่ศรัทธาต่อพระองค์ท่านเดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างคับคั่งส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะมาร่วมสร้างเป็นหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์นะครับสามารถเดินทางมาสักการะพระองค์ท่านได้ที่วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับส่วนช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามีอะไรที่น่าสนใจต้องรอติดตามครับ คุณผู้ชมครับพิธีนมัสการหลวงพ่อติ้วเรียกว่าเป็นพิธีที่จัดขึ้นกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลากว่า สองร้อย ปีนะครับซึ่งที่นี่นะครับได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วประเทศและก็แต่ละครั้งที่จัดขึ้นนะครับมีการแห่แหนกันมากราบไหว้ขอพรกันอย่างคับคั่งซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยถึงเรื่องของการจัดพิธีนมัสการหลวงพ่อติ้วกับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนนั่นก็คือพระปลัดจรวดมหาปุญโญว่าแต่ละครั้งมีความแตกต่างกันอย่างไร
ณสยามช่วงที่สองสนับสนุนโดยสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมวัดหัวถนนจังหวัดชลบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก สาม สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง น้ำดื่มสะอาดตราน้ำหนึ่งอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด สาม แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หก
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ภายในวิหารซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อติ้วภายในวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับและผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนพระปลัดจรวดมหาปุญโญกราบนมัสการครับพระคุณเจ้า ผมอยากเรียนสอบถามเรื่องของที่มาที่ไปของหลวงพ่อติ้วหน่อยว่าทำไมถึงมาประดิษฐานได้ที่นี่
ตามประวัติที่ศึกษามาว่า หลวงพ่อติ้วเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ กรุงต้นต้นต้นราชวงศ์จักรี รัชกาลที่สาม เกิดข้อพิพาทระหว่างเจ้าอนุวงศ์ ซึ่งเป็นตอนนั้นของประเทศลาวเป็นประเทศสลาของประเทศไทยเกิดการแข่งข้อ แล้วรัชกาลที่สามก็แต่งแต่งทัพไป แล้วก็ได้กวาดต้อนผู้คนมา แล้วก็เอาหลวงพ่อติ้วกลับมาด้วยหลวงพ่อติ้วซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวลาว
ครับ
ก็เอามาด้วยติดตัวมาเป็นหลักชัยของชาวลาวในครั้งนั้น จึงได้มาอยู่ณที่นี้
ครับพระคุณเจ้าแล้วทำไมถึงมีการนำหลวงพ่อติ้วออกมาแห่ให้กับประชาชนได้สักการะกันด้วยครับ
ด้วยความเชื่อของชาวบ้านในครั้งนั้นนะนะเมื่อประมาณร้อยกว่าปีแล้วนะ นะ อ้างอิงตรงนี้ตรงว่าที่ว่าอาตมาบอกว่าร้อยกว่าปีเนี่ยเอาอนุมานจากว่าหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อเนี่ยก็บอกว่าตอนเล็กๆเคยมากับลุงท่านปู่ท่านมาแห่พระติ้วที่วัดหัวถนนนี้ นะแล้วก็มีมาก่อนหน้านั้นแล้วคือร้อยกว่าปีแล้วว่าเป็นการเอาหลวงพ่อติ้วเนี่ย ที่เขาศรัทธาเนี่ยให้ไปโปรด เรียกว่าผ่านเลือกสวนไร่นาของตนเองผ่านบ้านตัวเองและชาวบ้านรุ่นเก่าเนี่ยก็ยังต้องการอย่างนั้นอยู่แล้วก็เลยการเป็นประเพณีสืบทอดกันมาว่าวันสุดท้ายของการงานประจำปี จะสามวันหรือห้าวันก็แล้วแต่วันที่สิบเก้า ให้นำออกแห่
ครับ
แล้วก็เลยทำกันมาแล้วมันก็ดี ญาติโยมก็ให้ความสนใจมาแห่มาก เรียกว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะงานของชาวหัวถนนและปัจจุบันเนี่ยนี่คือวันที่มีความสำคัญอย่างนี้กับ
ครับ
หลวงพ่อติ้วของเราในวันที่สิบเก้าเมษายน
ครับ
ปี
นอกเหนือจากการแห่หลวงพ่อติ้วแล้วนะครับพระคุณเจ้ามีสิ่งใดที่อยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่เพิ่มเติมไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าตำบลหัวถนนและตำบลใกล้เคียงเนี่ยมีหลวงพ่อติ้วเป็นศูนย์รวมจิตใจ นี่คือคือเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านตรงนี้ด้วยเจริญพร
ครับขอกราบขอบพระคุณครับคุณเจ้า คุณผู้ชมครับ หลวงพ่อติ้วและท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนถือว่าเป็นที่พึ่งทางจิตใจ แล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนวัดหัวถนน และก็พื้นที่ใกล้เคียง แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่นี่นะครับเราจะมีการแห่หลวงพ่อติ้วเป็นประจำทุกปี เพราะฉะนั้นนะครับวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะมาร่วมงานนะครับต้องรีบมาแต่เช้าเพราะว่าผู้คนน่าจะหนาแน่นพอสมควร หรือไม่ก็ติดตามนะครับได้ที่รายการณสยามของเรา รวมไปถึงใครที่อยากจะมาร่วมบุญนะครับในการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับก็สามารถติดต่อได้ที่วัดหัวถนนได้โดยตรงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้สภาพของไม่ว่าจะเป็นวิหารรวมไปถึงพระอุโบสถเริ่มเสื่อมโทรมตามสภาพ ต้องการกำลังศรัทธาจากผู้ที่มีจิตศรัทธาทั่วประเทศเลยนะฮะก็ติดต่อได้ที่รายการณสยามรวมไปถึงที่วัดหัวถนนได้โดยตรงครับและก็อีกไม่นานนี้นะครับเราจะมีการสร้างละครเกี่ยวข้องกับประวัติความเป็นมาขององค์หลวงพ่อติ้วใครที่สนใจก็สามารถติดตามได้ที่รายการณสยามของเราที่นี่ที่เดียวครับช่วงหน้าของรายการมีอะไรที่น่าสนใจติดตามได้แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ณสยามช่วงที่สามสนับสนุนโดยบริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก สาม สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด น้ำดื่มสะอาดตราน้ำหนึ่งอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด สาม แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หก
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถเก่าแก่ภายในวัดหัวถนนนะครับซึ่งมีการเสื่อมโทรมตามสภาพและเร็วๆนี้จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนนั่นเองครับและก็ที่สำคัญก็คือในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า เมษายนจะมีพิธีสำคัญก็คือประเพณีการแห่หลวงพ่อติ้วและนมัสการหลวงพ่อติ้วนะครับซึ่งเปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปได้เข้ามาร่วมพิธีได้อย่างคับคั่งเลยนะครับที่วัดหัวถนนนั่นเองฮะใครที่อยากจะมาร่วมพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองเชิญได้เลยนะครับที่วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณสำหรับสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี และสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและศูนย์ปฏิบัติธรรมลานโพลานธรรมวัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับท่านใดที่พลาดการรับชมนะครับสามารถติดตามย้อนหลังได้ทางช่องณสยามชาแนลทาง YouTube ได้เลยครับสัปดาห์หน้ามีอะไรที่น่าสนใจต้องกลับมาติดตามได้แต่ว่าสัปดาห์นี้ผมเข้มมณฑลพร้อมทีมงานลาไปแล้วครับสวัสดีครับ